ท่อน้ำ พี วี ซี ขนาด สอง นิ้วและ สาม นิ้ว ความยาว หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เมตร ที่ใช้ลำเลียงน้ำจากต้นน้ำขุนแม่หาด มายังหมู่บ้านห้วยโค้ง ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ตามโครงการปรับปรุงระบบประปาภูเขา เป็นเป้าหมายที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จังหวัดเชียงใหม่ เดินทางเข้าตรวจสอบ หลังได้รับเรื่องร้องเรียนว่าสร้างเสร็จแล้วกว่า สี่ เดือน ยังไม่สามารถส่งน้ำให้กับหมู่บ้านได้
มาแตะไปจูไปจัว แต่น้ำมันถือบ้านได้ แต่ก็เราไม่ได้ไม่ได้ใช้ที่นั่งเดียวแน่ๆสาขาที่ศพนั่นแหละนะครับ นั่นแหละก็ เลือดตัว เดือนเมษาเดือนมีนาเมษานี่แหละพฤษภาคม เป็นประหารที่น้ำ
โครงการปรับปรุงระบบประปาภูเขาหมู่บ้านห้วยโค้ง องค์การบริหารส่วนตำบลยางเปียง จ้างผู้รับเหมาเอกชนดำเนินการด้วยงบประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท โดยเริ่มสัญญาก่อสร้างเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสิ้นสุดสัญญาวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการตรวจรับพัสดุไปแล้ว แต่ไม่สามารถส่งน้ำเข้าสู่ระบบผลิตประปาให้กับหมู่บ้านแห่งนี้ได้
ผมว่ามันเป็นผลประโยชน์ของชาวบ้านเป็นประโยชน์ผลประโยชน์ของคนแล้วก็เป็นประโยชน์ทุกแม้แต่หน่วยงานอย่างโรงเรียนเนี่ย ก็ได้ใช้น้ำสมมุติถ้าโครงการนี้ผ่านก็ได้ใช้น้ำเนี่ยคือเราเราใช้ด้วยกันเนาะเป็นผลประโยชน์ของชาวบ้าน ถ้าถ้ามีการทุจริตถ้ามีการ โครงการแบบเออเขาเรียกว่าไม่ไม่โปร่งใสขึ้นมาผมว่ามันคนที่ลำบากคือชาวบ้านครับ
นายกอบต.ยางเปียงอ้างว่า เนื่องจากลักษณะพื้นที่เป็นภูเขาสูงชัน ต้องวางแนวท่อขึ้นลงตามหุบเขาเป็นระยะทางยาว จึงเกิดแรงดันน้ำในท่อแรง ทำให้ช่วงรอยต่อของท่อแตกและหลุดออกจากกัน จนไม่สามารถส่งน้ำสู่หมู่บ้านได้
แรงดันอันนี้ครับและแล้วก็ระยะทางมันไกลนะครับก็เลยว่าทำให้ท่อมันแตกหรืออันนี้นะครับแต่เรื่องท่อเรื่อง ไอ้เรื่องมาตรฐานมันมันมันผ่านอยู่แล้วนะครับครับก็เลยว่ามันต้องและอีกอย่างหนึ่งคือ <coughs> คือมันไอ้ มันก็อยู่ในสัญญาที่ผู้รับเหมาจะต้องมาแก้ไขอยู่แล้วนะครับเราก็แจ้งให้ผู้รับเหมาแล้วก็ทำตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชี้แจงให้ชาวบ้านได้ทราบถึงปัญหาที่สาเหตุน้ำไม่มาอย่างนี้เราก็ชี้แจงตลอด
ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่า จากการตรวจสอบพบว่าท่อน้ำดังกล่าว ยังไม่สามารถส่งน้ำไปยังปลายทางได้จริง เบื้องต้นจะให้โอกาสอบต.ทำการแก้ไข เนื่องจากยังอยู่ในช่วงระยะเวลาประกันหลังส่งมอบงานหนึ่งปี เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำในช่วงฤดูแล้งนี้ก่อน โดยทางปปช.จะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดว่าการก่อสร้างผิดแบบและผิดเงื่อนไขหรือไม่หากพบมีมูลความผิดจะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
มันดำเนินการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยตรวจรับงานแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับว่าการก่อสร้างอาจจะไม่เป็นไปตามหลักวิชาช่าง นะครับหรือว่าไม่ถูกต้องตามสัญญาหรือแบบรูปรายการ นะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้การใช้งานไม่ได้อันนี้ก็ต้องดูข้อมูลเบื้องต้น นะครับในส่วนของการตรวจสอบเราดูข้อมูลดูพฤติการหรือเอกสารหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ได้ข้อมูลมา ถ้าหากพบว่ามันมีการดำเนินการที่ไม่ชอบนะครับหรือว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้เองทางปปช.ก็ต้องไปดูว่าจะเป็นเรื่องที่เรารับไว้ดำเนินการตรวจสอบหรือไต่สวน
ปีที่ผ่านมาสำนักงานปปช.จังหวัดเชียงใหม่ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับทุจริตกว่า สองร้อย เรื่อง ในจำนวนนี้ร้อยละเก้าสิบเป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น